น่าดํา่ yeah, ันดูบบอมัน yeah, ดําเน่ะก็ไ mm ด้ด hmm. ําเงินได้เลยบอเองแยกขมัวนาเท้าไปจิมหาดับถงมืมีพมยี่ง้องเียวตาเขียวเจ้ได้เจ้ได้ีอันเจนได้ที่เนาะมาสายเขียว จะมาลองชิมชาเผือนะคะแม่ลองชิมเบิงบ well right ้าง right ิแทบทำได้มีเกี okay ่ยวอยร่าบเอาไปมีเกลียวอีรับด้วยเขาก็จะกินกินกินลองกินเน่อกินชเขียวเขียวตัวน้ำชาเขียวตแดดตแดดแดดแดดสกินชาเขียวตแดดกันาอยู่ในวัดกำลังเหนี่ะปวดมาอย่างเมื่อพระรามทรงอดแล้ว หอดดอกย่างหอดอยู่ได้นอกมันก็คือบบไก่ยยางหลัดเจ้าบอกว่าอีกท่านตัวหลัดคือไอ้ย่างหลับคุณได้สิย่างหลับก็มาอกหอมสดีจังเลยเย็นหวานชื่นใจย่างวัดย่างวัดหยางวัดหยางหลับเมื่อนันนัข้างหลังทีมงานเราลงผิดทีมงานของพวกเฮาเอง แขเคเออเออแข่งข่าเช่นทางลังเนะนที่ันคลิปนึงคลิปหนึ่งกบคลิปที่ดังๆอคลิปที่ดังๆกับคนบึงประมาณสี่ห้าแสนเออเราเพื่อนทำบุญอะไรกันอย่างเงานแม่น้องานบุค บุคโลตอนนี้หอดทางแยกเลี้ยวมาให้สวรรค์แล้วพี่น้องไม่ยินบ่ะเนาะไปไปทางใดกับพีตะพาะกันย่างนะย่างย่างเก่งขนาดมาแข่งกันย่างวะสจ๊ย่งว่าเอดเกีย่นี้ะบอสนย่างเ,เางก่งคืยอย่างนี่ ในสมวงไปแลยอีในสมวงไปแล้วอดไปรถเมล์อะไรสิรอรถเมล์หรือสินังแท็กซี่ไปรถเมล์แล้วไปรถเมล์เลยเเรถร่รถเมล์กลับบ้านนั่งรถเมล์ซา้ายเจ็ดห้าเจ็ดห้าก็ได้ ตามหาแกได้เห็นมาวันนี้เราอยู่แยกอะไรนะบุคโลูด้วยเนาะแยกบุคโลูวันนี้แยกบุคลูอคู่บ่อหอยได้เพียวไี้แยกบุคโลเด้อพี่น้องอันนี้สะพานกรุงเทพอันนี้มันก็จะเลี้ยวไปบุคโลมาให้สวรรค์ไปดาวพะนอไปหรือมท่าพระ ตอนนี้เราก็ใกล้จะกลับบ้านแล้วรถเมย์ยังมาเลยอันนั้นสะพานกรุงเทพมาจากคลาร์มสามเราได้ยินแล้วพี่น้องสะพานกรุงเทพพี่น้องหัวเจ้หัวใจของสะพานกรุงเทพขอเคยเที่ยวครูเมื่อไนะสะพานกรุงเทพคือทางกรุงเทพนะอืมันแม่ แมนบอนอแมนบอนองอันนี้ก็คน <รอ S 1> สวยของเรานนคนรถเมย์รถเมจ,จะรับไหมหนอรับมรับต,ต้องรับแแกไม่รู้รถเมย์จะมาหรือเปล่ารถเมย์ยังมาอรอต่อไปรอนะคะรอรอรถเมย์นะคะมันีีวันยุดหลดกับไบรปหนไดถ้าวันเห็นงานนี่โอ้ยแถวนี้มีตลอด